HONOR Magic 3 Series จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี IMAX Enhanced มาพร้อมกับประสบการณ์ดูหนังจากโรงภาพยนตร์ในโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่ Snapdragon 888 Plus เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ OnePlus จ่อเปิดตัวโทรศัพท์มือถือในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันเป็นโทรศัพท์มือถือจอคู่ หลุดสเปคของ ASUS ROG Phone 5S มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 Plus อาจเปิดตัว 16 สิงหาคมนี้ เปิดตัว Xiaomi Sound ลำโพงจิ๋วคุณภาพสูงระดับ High Res ปรับแต่งเสียงด้วย Harman Kardon ราคาเริ่มต้นที่ 2,590 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนมาชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ Honor เป็นอีกหนึ่งแบรนด์แหละที่เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ภายในเดือนสิงหาคมนี้ครับ รุ่นนั้นก็คือ HONOR Magic 3 Series ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เปิดตัวออกมาเพิ่มเติมครับ สำหรับ HONOR Magic 3 ตามรายงานระบุว่าจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยี IMAX Enhanced ซึ่งจะเข้ามามีบทบาททั้ง 2 อย่างเลยทีเดียวได้แก่การเพิ่มประสิทธิภาพของการขับเสียงสมาร์ทโฟนไปจนถึงในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพ การประมวลผลภาพคอนเทนต์เพื่อช่วยมอบประสบการณ์นะครับเหมือนเราดูหนังในโรงภาพยนตร์อะไรแบบนั้น นอกจากนี้นะครับเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยยัง support ในเรื่องของการแสดงผลวิดีโอแบบ 4K HDR ไปจนถึงการเรียกเสียงนะครับแบบ DTS แล้วก็รองรับการแสดงมาตรฐาน HDR10 Plus อีกด้วย สเปคอื่นของ HONOR Magic 3 มีรายงานว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 Plus เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ในราคาราวๆเริ่มต้นประมาณ 4,000 หยวน หรือประมาณ 26,000 บาทเท่านั้น แต่อะไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นเนี่ยยังไม่มีการยืนยันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากเปิดตัวแล้วมีอะไรเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ นอกจากจะมีการเปิดตัว Samsung Galaxy Z Fold แล้วเนี่ยเขาลือกันว่า OnePlus เนี่ยก็เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของเขาเหมือนกัน แต่นี้จะเป็นโทรศัพท์มือถือจอคู่นะครับ คาดว่าเร็วๆนี้เนี่ยเราคงจะได้เห็นการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จริงหรือเปล่า เพราะว่ามีการโพสต์บน Twitter ของ OnePlus ในบัญชีสหรัฐอเมริกานะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็ได้ โดยรวมแล้วหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นแบบคู่นะครับอาจจะคล้ายๆกับ LG V60 ที่มีอุปกรณ์เสริมเป็นหน้าจอคู่เคียงข้างกันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากเปิดตัวแล้วจะรีบมาอัปเดตเพิ่มเติมกัน มาต่อที่รุ่นหนึ่งครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือตระกูล gaming กันบ้าง ASUS เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ gaming ROG Phone 5 ไปในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และวางจำหน่ายในบ้านเราไปในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เองนะครับ ผ่านมาไม่เท่าไหร่เลยก็มีข่าวหลุดว่า ASUS เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ROG Phone 5S รุ่นใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีการเปิดตัว พร้อมกับสเปคที่แรงมากยิ่งขึ้น ก็คือใช้ชิปเซตตัวใหม่อย่าง Snapdragon 888 Plus นั่นเอง ข้อมูลของสเปค ROG Phone 5S ที่หลุดออกมาล่าสุดนี้นะครับ สเปคโดยรวมของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยจะไม่แตกต่างจาก ROG Phone 5 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ OLED refresh rate 144 Hz ยังไม่ทราบขนาดหน้าจอนะว่าจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า แรมก็ให้มา 16 กิกหรือ 18 กิก ROM 256 และ 512 แบ่งเป็น 2 รุ่น แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ด้วย แต่ส่วนที่มีการอัปเกรดเพิ่มเติมก็นั่นแหละคือชิปเซตตัวใหม่ประจำปลายปีนะครับ ก็คือ Snapdragon 888 Plus Android 11 ที่จะมีมาให้นะครับ กล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 13 ล้าน Macro 5 ล้านพิกเซล โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะเปิดตัวภายในเดือนสิงหาคมนี้ครับ เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตให้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ ปิดท้ายที่อุปกรณ์เสริมนิดนึงนะครับ อีเวนต์เปิดตัว Xiaomi ที่จัดขึ้นในวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่มีการเปิดตัว Xiaomi Mi Mix 4 และ Mi Pad 5 นั้นเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงครับ เป็นอุปกรณ์อัจฉริยะด้วย โดยเขาใช้ชื่อว่า Xiaomi Sound เป็นลำโพงอัจฉริยะขนาดจิ๋วที่มีคุณสมบัติเสียงแบบ High Res เทียบเท่ากับ CD เพลงต้นฉบับเลยทีเดียวครับ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่านเสี่ยว AI เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตได้ง่ายๆด้วยบลูทูธ 5.2 ความหน่วงค่อนข้างต่ำนะครับ สัญญาณแบบไม่มี delay เลย แถมยังมีเทคโนโลยี Ultra Wideband UWB ทำให้สามารถที่จะระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เมื่อการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ทางบริษัทกล่าวว่า Xiaomi Sound ถูกออกแบบภายใต้แนวคิดทันสมัยเรียบง่าย เป็นได้ทั้งลำโพงแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งบ้านภายในตัวที่อยู่ภายใต้ของเสียงนะครับ ที่ดังประมาณ 360 องศาเลย โดยตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ นอกจากสามารถจับคู่กับ Xiaomi Sound จำนวน 2 ตัวเชื่อมต่อกันได้แล้ว ในลักษณะของลำโพงสตูดิโอแยกนะครับ ทั้งซ้ายและขวาแล้วเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเพิ่มเติมอีก เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อได้สูงถึง 8 ตัวเลยทีเดียวในการเล่นเพลงพร้อมกันภายในบ้านนะก็หึมมากๆเลยนะครับ Xiaomi Sound นั้นมีราคาในช่วง pre-order อยู่ที่ 499 หยวนหรือประมาณ 2,590 บาท มีให้เลือก 2 สีครับ ได้แก่สีดำเงิน แล้วก็วางจำหน่ายในประเทศจีนนะครับ เป็นที่แรกด้วย โดยตอนนี้เนี่ยก็ต้องรออีกทีนึงครับว่าตัวลำโพงตัวนี้จะถูกเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่า เป็นลำโพงที่ราคาน่าสนใจ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีเสียงที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ Hi-Res แล้วก็ Harman Kardon ด้วย และนี่นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและก็นี้เราต่อไป ถ้าใครยังไม่จุใจในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารนะครับ เรามีอัปเดตในช่วงเย็นด้วย ในเวลา 18:30 น. ในช่อง Mascot IT by POPOB นะครับ เข้าไปติดตามได้ เพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นนั้นเราอัพไม่เหมือนกันนะครับ จากคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย